เปิดมาเจอกันแบบใกล้ๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราอยากจะโชว์ผมก่อนเลยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มกันนะ อันนี้เนี่ยคือสภาพผมแอมนะคะ ในตอนนี้นะ แล้วก็เป็นผมจริงนะ หลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจกันนะคะ ว่าแอมไปตัดผมมาหรออะไรเงี้ย ไม่ได้ตัดนะทุกคน แต่แอมไปถอดผมต่อมานะคะ เอ้ยลืมสวัสดีเลยต้องสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกกันไปนะว่าแอมไปแกะผมต่อออกนะคะ แล้วก็เนี้ยคือผมจริงๆแล้ว ซึ่งช่วงที่เราต่อผมอะค่ะ แอมจะทำลอนค่อนข้างบ่อยนะ ก็คือโดนความร้อนนะคะ แล้วก็ทำสีด้วย ผมมันก็เลยแบบว่ายับเยินมากเลยนะ พูดว่ายับเยินเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอแทรกวิดีโอให้ดูนิดนึงนะคะ ว่าผมมันโดนความร้อนเยอะมากๆเลย คือทั้งกรอบทั้งเสียนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหนักด้วยนะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องการแชมพูหรือว่าเซตดูแลเส้นผมมาที่แบบว่าตอบโจทย์เราจริงๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ซาลอนอ่ะเขายังปิดอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูนะคะว่าอะไรดีเนาะ แอมไปเห็นนะคะรีวิวนะที่นึงมานะคะ แล้วก็มีคนใช้เป็นเซตนี้นะ ก็คือเซตของโลแลนนะทุกคนนี่เป็นเซตนี้เลยนะคะ ซึ่งเซตที่แอมใช้อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับคนผมเสีย แอมชอบมากเลยคือดูดิใช้จนแบบครึ่งขวดแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมี4ตัวใช่ไหมแต่ว่าแอมจะขออธิบายไปทีละอันเลยนะคะ ว่าความแตกต่างของเขาเนี่ยเป็นยังไงเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่น Intense Care นะคะของ Lolane เนาะเขาจะเป็นเคราตินเซรั่มแชมพูนะก็คือช่วยนะคะให้ผมเราเนี่ยมันกลับมีน้ำหนักมากขึ้นนะ แต่ว่าที่แอมชอบมากเนี่ยเนื่องจากเขาจะเป็น micellar ด้วยนะ ก็คือดูดนะคะ พวกความมันหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยออกได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนนะคะ ไม่มีสี ไม่มีพาราเบนนะ หรือว่าสารก่อให้เกิดความมันหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองกับผมนะคะ แชมพูของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อวิปโฟมเวลาที่ใช้ไปจะนุ่มกับหัวดีนะ แล้วก็ไม่ทำให้ผมกรอบไม่ทำให้ผมแห้งคือตั้งแต่ใช้อันนี้รู้สึกว่าผมมันกลับมามีน้ำหนัก แล้วก็ผมแบบว่ากลับมาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ อันนี้ก็คือให้ดูเลยเนาะซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาจะเขียนมาเลยนะคะ บอกว่าเขาจะมีเป็นโปรเคราติน EX นะคะ ทั้ง 3 แบบนะ ก็คือ 3 โมเลกุลนะคะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ ที่ช่วยซ่อมแซมเส้นผมไปจนแบบว่าแกนของผมเลย ที่สำคัญนะคะ เขาจะเป็น pH 5.5 นะ ก็คืออ่อนโยนต่อหนังศีรษะนะคะ ไม่ระคายเคือง แล้วก็กลิ่นคือหอมมากติดห้องน้ำเลยทุกคน ซึ่งก่อนที่แอมจะมาลองใช้เซตนี้นะคะ จะบอกว่าแอมไปนั่งอ่านข้อมูลมานะว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเคลมมานะคะบอกว่าเซตนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูให้ผมแข็งแรงมีน้ำหนักมากขึ้นนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราใช้เลยนะ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ ซึ่งหลังจากที่แอมนะคะสระผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะแอมก็จะใช้มาสก์ของเขาด้วยนะ บางคนนะคะที่ผมเสียหรือผมแห้งกรอบมากๆเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ใช้ครีมนวดผมหรือว่าให้ใช้เป็นมาสก์นะเพราะว่าจะช่วยนะคะดูแลซ่อมแซมผมให้ได้ดีมากขึ้นเนาะอันนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะก็คือจะเป็นรุ่น Intense Care เขาจะเขียนมาด้านหน้าเลยนะว่าเป็น เคราตินนะคะ Repair Mask นะก็คือช่วยซ่อมแซมนะคะแล้วก็เพิ่มเคราตินให้กับผมนั่นเองเนาะเคราตินเนี่ยเขาเป็นเหมือนอาหารผมนะอย่างใครที่ผมแตกปลายหรือว่าผมแบบว่าชี้ฟูอะไรอย่างเงี้ยตัวเคราตินเนี่ยเขาจะไปเป็นเหมือนอาหารนะคะที่ช่วยให้ผมเนี่ยอิ่มมากขึ้นนะอันนี้นะคะด้านหลังเขาเขียนมาเลยนะบอกว่าช่วยลดการชี้ฟูนะคะให้ผมเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิมนะแล้วก็มีนะคะเป็นโปรเคราติน EX ด้วยนะคะถึง3ขนาดนะที่ช่วยซ่อมแซมแล้วก็บำรุง3ชั้นของเส้นผมเลยแต่ว่าอันนี้คือดีมากทุกคนคือ เวลาที่แอมใช้แอมใช้ไม่เยอะนะกลิ่นหอมด้วยนะคะแอมใช้ไม่เยอะแต่ว่าตัวมาสของเขาอะเข้มข้นดีมากๆแอมจะหมักไว้เลยนะคะประมาณ 10-15 นาทีหลังจากนั้นก็คือล้างออกได้ปกตินะถ้าเกิดว่าคนที่มีเวลาอย่างเงี้ยแอมจะตัวแอมเองนะคืออันนี้เป็นวิธีของแอมนะคะไม่รู้ว่าคนอื่นทำตามหรือเปล่าคือก่อนที่แอมจะสระผมอะค่ะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดวันไหนที่แอมนึกได้นะก็คือแอมจะทำผมให้เปียกนะคะแล้วก็เอามาสตัวเนี้ยหมักผมไว้ก่อนแล้วแอมก็จะไปล้างจานกวาดบ้านทำนู่นทำนี่ไปนะคะแล้วก็พอเรามาสระผมเนี่ยแล้วเราก็มามาอีกทีมันจะทำให้ผมเราอ่ะมันนุ่มผมมันอิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้คือแอมแบบชอบใช้ของแอมนะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ดีมากเลยนะคะแนะนำเนาะหลังจากที่มาร์กผมเสร็จแล้วนะคะแอมก็จะใช้เป็นนี่เลยเป็นเจ้าตัว oil นะคะซึ่งอันเนี้ยแอมชอบมากเลยนะคะแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปใช้เพราะว่ามันดีจริงๆแอมเนี่ยเป็นคนที่ผมเสียนะคะชี้ฟูเนาะก็คือชี้ฟูง่ายเวลาที่เป่าอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช้ oil ก็คือหัวจะฟูบางทีนะบางทีซึ่งจริงๆนะคะจะมี2อันด้วยกันจะมีมูสนะคะแล้วก็จะมีแบบ oil เนาะจำกันแบบง่ายๆนะคะตัวมูสกับ oil เนี่ยต่างกันยังไงวิธีใช้เหมือนกันเลยนะคะคือเวลาที่ผมเนี่ยยังหมาดอยู่ก่อนจะเป่านะคะยังหมาดๆถ้าเกิดว่าเป็นมูสก็คือให้เอามูสเนี่ยเทลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็ขยับที่ผมนะคะซึ่งตัวมูสเนี่ยเขาจะช่วยนะคะให้ผมมี volume มากขึ้นนะแล้วก็เป็นทรงไม่ชี้ฟูให้ผมมีน้ำหนักมากขึ้นเขาจะไม่มี oil นะคะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่อนโยนกับผมมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างตัวแอมอย่างเงี้ยแอมแบบว่าไม่ได้เน้นความ volume อะแต่ว่าแอมชอบผมที่มัน ดูทิ้งตัวดูแบบมีความเงานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแอมก็เลยชอบใช้อันนี้มากๆเลย อันนี้นะคะจะเป็น oil spray นะคะนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะ ก่อนใช้นะคะแอมจะเขย่าก่อนเขาเขียนนะคะ บอกว่าเป็น oil ที่ช่วยให้ผมแข็งแรงไม่ชี้ฟู เวลาที่แอมใช้แอมจะเขย่านะคะ ช่วงที่แบบว่าผมมันยังหมาดๆอยู่นะ แอมชอบละอองเขามากให้ดูละอองนิดนึงเนี่ยเป็นละอองที่แบบละเอียดมากทุกคนแล้วคนส่วนใหญ่ที่ใช้ไดร์เนี่ยก็จะใช้แบบไดร์ร้อนๆใช่ปะซึ่งอันเนี้ยเขย่านะคะ แล้วก็สเปรย์ไปนะทั่วผมเลยแล้วก็ไปเป่า อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราสเปรย์ก่อนที่เราจะเป่านะคะ เขาจะช่วยปกป้องผมนะคะ จากความร้อนได้ถึง 220 องศานะคะ แล้วก็ช่วยผมชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะมี oil เนาะไม่เหนียวเหนอะหนะนะแปลกมาก Oil บางตัวเนี่ยจะทำให้ผมเหนียวเหนียวหรือผมมันจะแบบเหนอะๆแต่อันนี้ดีมากแล้วสเปรย์คือละเอียดละอองละเอียดนะคะเขาจะช่วยให้ผมมีน้ำหนักเงางามแล้วก็เป็นเทคโนโลยีแบบ oil biphase นะคะคือซึมเร็วดีมากเลยไม่มีพาราเบนด้วยนะคะอันนี้แนะนำเลยใครผมเสียหรือว่าเป็นช่างทำผมที่แบบว่าอยากให้ไดออกมาแล้วผมมันดูเงาดูสวยอันนี้ดีมากทุกคนชอบมากเลยอ่ะแบบถ้าหมดแล้วจะไปซื้อตุนแน่นอนนะคะดีมากๆแนะนำเลยเจ้าตัวมูสนะอย่างที่แอมย้ำมันไปนะคะว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยก็คือให้เทลงบนฝ่ามือเนาะแล้วก็ขยำขยำนะคะแล้วก็เป่าได้ปกติอันนี้คือจะบอกว่าเป็นเซตที่ดีจริงทุกคนแนะนำมากเลยอะถ้าเกิดว่าใครผมเสียเหมือนแอมนะคะแนะนำว่าให้ไปลองเลยนะแต่ว่าอย่างที่แอมย้ำมันไปนะคะว่าเขาจะมีหลายสูตรนะถ้าเกิดใครที่ผมทำสีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแบบว่าผมทำสีเนาะซึ่งเดี๋ยวแอมนะคะจะแปะเพจของเขาไว้ให้แล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้นะคะตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่า beauty store ต่างๆนะแล้วก็เขาจะมีใน Shopee ด้วยนะคะก็เข้าไปดูกันได้นะคะซึ่งอันเนี้ยดีจริงทุกคนคือแอมใช้มาแล้วผมมันเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนมากๆเลยอะอย่างที่ย้ำนะว่าถ้าเกิดใครผมเสียมากๆอะลองไปใช้สูตรแอมดูก็คือสูตรที่ทำผมให้เปียกนะก่อนที่จะสระนะคะแล้วก็หมักอันนี้ไว้แบบทำนู่นทำนี่นะคะแล้วผมมันจะอิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีเคราตินที่เป็นอาหารผมอย่างดีเนาะแล้วก็ให้ผมนะคะมีน้ำหนักไม่ชี้ฟูจัดทรงไหนก็สวยนะทุกคนนั่นแหละโอเคก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยใช้อะไรของ Lolane หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้แอมรีวิวอะไรนะคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้แบบผลิตภัณฑ์อันไหนแล้วมันดียังไงก็สามารถเข้ามาเมาท์มอยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเมาท์มอยเรื่องผมเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะถูกใจทุกๆคนแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะทั้งใน Facebook แล้วก็ใน IG เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย